Ебать, а! Что это за хуйня? Никит, что это такое? Бомбардировка, нахуй! Артподготовка, блядь.
ภาพจากกล้องวิดีโอที่บันทึกเหตุการณ์นาทีที่เศษชิ้นส่วนของอุกาบาตที่มีน้ำหนักประมาณ 10 ตัน พุ่งฝ่าชั้นบรรยากาศของโลกด้วยความเร็วกว่า 54,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนจะตกลงบริเวณพื้นที่ชุมชนแถบภาคกลางของประเทศรัสเซีย เมื่อเวลา 9 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของวันที่ 15 กุมภาพันธ์ หรือ 12 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย โดยความแรงของการพุ่งชนทำให้เกิดช็อคเวฟและมีอาคารได้รับความเสียหายกว่า 3,000 แห่ง ประชาชนได้รับบาดเจ็บกว่า 1,200 คน รองศาสตราจารย์ดร.ชัยวัฒน์ คุปรัตกุล นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่า อุกาบาตคือวัตถุที่อยู่ในอวกาศ ซึ่งมีทั้งก้อนหินและโลหะ ปรากฏการณ์อุกาบาตที่พุ่งตกลงบนพื้นโลก เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มีเกิดขึ้นทุกวัน แต่ส่วนใหญ่จะเป็นชิ้นส่วนขนาดเล็ก มีการเผาไหม้ก่อนที่จะลงสู่พื้นโลก และชิ้นส่วนที่ตกลงมาส่วนใหญ่จะตกลงสู่มหาสมุทร จึงไม่ก่อให้เกิดความเสียหาย แต่ครั้งนี้อุกาบาตที่พบมีขนาดใหญ่กว่าอุกาบาตที่เคยตกโดยทั่วไป และมีมวลรวมหลายตัน อีกทั้งเป็นการตกในพื้นที่ชุมชน จึงส่งผลกระทบมาก ซึ่งที่ผ่านมาแม้จะมีโครงการเฝ้าระวังวัตถุใกล้โลกของนาซาและหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่ก็สามารถทำได้เพียงแค่การตรวจจับวัตถุชิ้นใหญ่ ไม่สามารถตรวจจับวัตถุที่มีขนาดเล็กๆ ที่อาจมีวงโคจรผ่านเข้ามาใกล้โลกได้ทั้งหมด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ จึงเชื่อว่าจะทำให้นักวิทยาศาสตร์มีความตื่นตัวในการเฝ้าระวังมากยิ่งขึ้น
ที่ผ่านมานั้น การเฝ้าระวังเรื่องโลกถูกชนนั้นจะเอาใจใส่เฉพาะเจ้าวัตถุขนาดใหญ่ เช่นขนาดสัก1 กิโลเมตรขึ้นไป ซึ่งคาดว่าจะมีประมาณสัก2 หรือ 3,000 ดวงนะครับที่เฉียดใกล้โลกเรา และตอนนี้ก็พบแล้วหลายร้อยดวงครับแต่ก็ยังเจอเยอะยังอีกมากที่ยังไม่พบ แต่เดิมเอาใจใส่พวกใหญ่ๆแต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วครับว่าต้องเอาใจใส่พวกที่เล็กลงพยายามตรวจจับให้ได้ทราบล่วงหน้าให้เร็วขึ้นครับ
จากข้อมูลของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติระบุว่า ประเทศไทยเคยมีรายงานการค้นพบอุกาบาตที่ได้รับการยืนยันว่าเป็นของจริงบันทึกไว้มาแล้วหลายครั้ง คือที่จังหวัดนครปฐมเมื่อปี 2466 เชียงคานจังหวัดเลยเมื่อปี 2524 บ้านร่องดู่จังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อปี 2536 และครั้งล่าสุดเมื่อปี 2552 ที่จังหวัดพิษณุโลก
ประเทศไทยก็มีเท่าอื่นเขาแต่ความเสี่ยง เนื่องจากว่าพื้นที่ประเทศไทยเราเล็ก พื้นที่เราเล็กค่อนข้างจะพื้นที่เล็กประเทศเล็กๆแหละครับเพราะฉะนั้นในแง่อย่างหนึ่งความเสี่ยงเราก็น้อยกว่าประเทศจีน น้อยกว่าประเทศสหรัฐอเมริกา น้อยกว่าแคนาดาอย่างนี้ครับ
นอกจากปรากฏการณ์อุกาบาตที่ตกในประเทศรัสเซียแล้ว ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เกิดขึ้นในเวลาใกล้เคียงกัน คือดาวเคราะห์น้อย 2012 DA14 ซึ่งนักดาราศาสตร์ได้ค้นพบดาวเคราะห์น้อยนี้โดยบังเอิญ หลังจากโคจรผ่านโลกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2555 โดยได้เคลื่อนผ่านเฉียดใกล้โลกมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา ด้วยความเร็ว 13 กิโลเมตรต่อวินาที เมื่อเวลา 2:25 น.ของคืนวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ตามเวลาในประเทศไทย โดยจุดที่ดาวเคราะห์น้อยดังกล่าวเคลื่อนเฉียดใกล้โลกมากที่สุด อยู่ที่บริเวณเหนือประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งอยู่ห่างจากพื้นผิวโลกเพียงแค่ 27,600 กิโลเมตร แต่ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อโลกแต่อย่างใด นักวิทยาศาสตร์ระบุว่าหากดาวเคราะห์น้อยดังกล่าวพุ่งชนโลก จะมีกำลังมหาศาลเท่ากับระเบิดไดนาไมต์หนัก 2,400,000 ตัน หรือเท่ากับระเบิดนิวเคลียร์ที่ถล่มจังหวัดฮิโรชิมาของประเทศญี่ปุ่นหลายร้อยลูก ดาริน หอวัฒนกุล TNN 24 รายงาน